สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม GhostManGamer ในเกม Evil Genius 2 นะครับ มา ตอนนี้คาสิโนผมก็รุ่งเรือง หลังจากที่เราฝึกได้ทหารคาราเต้ไปแล้วนะครับ
Your criminal networks are idle. Consider running some schemes.
นี่ มันมานั่งกันเต็มไปหมดเลยครับ ทหารของผม น่าจะเกือบ100 คนแล้วนะ ทหารของผมเนี่ย โอเค ต่อไปเป็น quest ที่ต้องฝึกทหาร ฝึก minion ใหม่อีกให้ครบ10ไปเดี๋ยวเราไปดู quest ก่อน อันนี้คือจะเป็น quest เอาลูกน้องใหม่นะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร แต่น่าจะเป็นผู้หญิง ตอนนี้ minion เราไม่ใช้ปืนเลยนะ เพราะว่าฝึกคาราเต้แล้วมันใช้มือเปล่า เดี๋ยวเราจะลบออก ปืน stun เราไม่เอา แล้วก็จะย้ายสิ่งที่เกะกะมาไว้ตรงนี้ โอเค มันจะได้ไม่เกะกะทางเดิน ส่วนที่ไม่ได้ใช้ผมว่าน่าจะต้องขายออกไปสัก3เครื่อง อันนี้เดี๋ยวเพิ่มกำแพงหน่อยนะ เอามาเรียงก่อน เพราะว่าขาดผมก็ยังมีประมาณ40คนอยู่ มา อีก2เครื่องผมว่าน่าจะต้องขายทิ้ง มา ขายที่เหลือทิ้งแล้วกันตอนนี้เราก็รอ
Task complete.
ลูกน้องคนใหม่ โอเค เราทำครบ3 quest แล้วต่อไปจะเป็น quest วิจัยนะครับ มาเดี๋ยวเรามากดวิจัยกันดีกว่า วิจัยตรงส่วนของบอสลุยเลย
Research has begun.
แล้วก็รอให้วิจัยมันเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้นักวิจัยเรากำลังทำงานอย่างขมักเขม้นดู มันมี4เครื่องไง มันเลยวิจัยไวขึ้น ก็ค่อนข้างคุ้มนะ แต่ว่ากินไฟมาก มาเรียบร้อยแล้ว
I was expecting a report an hour ago. What's the final word on these assassinations?
มา เป็นยังไงบ้างลูกน้องของเราคนใหม่
Boss, it... What? That's not...
โอเค เรามาดูกันดีกว่า
Hammer.
เรียบร้อยแล้ว มันจะได้ลูกน้องเป็นคนไหนมั้ยฮะ มันให้ทำอะไรอีก จัดการกับองค์กรแฮมเมอร์ 4 ครั้ง โอเค ไป เดี๋ยวเราไปหาจัดการองค์กรแฮมเมอร์กัน แฮมเมอร์น่าจะเป็นรูปค้อนนะ รูปค้อนอยู่ตรงนี้ มีไหม อันนี้ล่ะ ไม่ใช่ อันนี้นี่ไงเจอแล้ว ไปส่งไปเลย1ครั้ง ต้องลด heat ก่อน เพราะว่าเกาะมัน heat สูงขึ้น ไม่งั้นเดี๋ยววิทยุเราจะขาดหาย
A scheme has succeeded.
เรียบร้อย ส่งไปเลย แล้วก็หาอีก3ที่ มีตรงไหนอีก ตรงนี้ มี agent เนี่ยยังไม่เอา เอาเกาะที่ไม่มี agent ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ heat สูง โอเค ลดก่อนแล้วเดี๋ยวส่งลูกน้องมา เรียบร้อย ต่อไปส่งอันนี้เหรอ agent ก็ agent วะ มา อาจจะต้องสู้กับมันหน่อย ส่งไปเลย โอเค น่าจะครบ3ที่ละ อีกที่หนึ่งอยู่ตรงไหน ไม่เจอแฮะ หรือว่าเกาะที่ล็อกดาวน์อยู่ นี่ไง
A scheme has succeeded.
ฮีทสูง ลดมันหน่อยได้ไหม ต้องการ intel รอ intel ก่อน เรียบร้อย มา โอ้ ต้องการ intel อีก5 แล้วรอหน่อย โอเค หลังจากที่เราไปล็อกดาวน์ของแฮมเมอร์เรียบร้อยก็ต้องมาป้องกัน โอ้ยขับเสื้อสีแดงว่ะ ป้องกัน agent คาราเต้3ตัว ไหนเราลองจับดิ
I demand that intruder be located and captured.
จับให้ หมดทั้ง 3 ตัวเลย โอ้ย มันเก่งอยู่นะเนี่ย
I want that intruder grabbed
เฮ้ยมันแก้กับดัก ได้ด้วย
as soon as you spot them.
โอเค เดี๋ยวรอกาดเรามาก่อน
Your minions are in combat.
มันไม่โดนกับดักเลยแฮะ มันวิ่งไวจนไม่โดนพัดลมอ่ะ มาแล้วคาตาเร่ของเรา มาสายดำกับสายแดงเจอกัน เดี๋ยวเดียวเลยเหรอ มา โอ้โห มันหมุนเต้ ไอ้คาเต้เราก็โหดอยู่นะ โอ้โห มันเลื่อนรถเยอะนั่นน่ะ
Your minions are in combat.
ของเรารถนิด เดียวเอง เจ๋ง วัดกันเป็นไง 1-1 ไหมจ๊ะ นี่ยันหน้าเลย โอ้โห มันหมุนเตะเท่ว่ะ ของเราไม่มี เอาฝั่งนู้นโดนจับแล้ว พวกเรามาช่วยแล้ว ลุมเลยครับ นี่ครับ เราสายลุม เรียบร้อย
Installing prisoner. Please wait.
เดี๋ยวเราก็ไปจับ ไปเค้นข้อมูลจากมัน มันให้ป้องกันแค่3ตัว อันนี้มีเอเจนต์มาบุก เราฆ่ามันเลย อะ
Trap has been triggered.
โอเค ฆ่าครบ3ตัวก็ผ่าน quest
Training has stalled.
เพราะว่าตัวที่อยู่ในคุกอันนี้ เอาจับมาดิ ล้างสมองหน่อย
Your minions are in combat.
มีใครมาบุกอีกแล้ว combat ไหนตัว
A prisoner has resisted our brainwashing.
ครบแล้วแล้วมันก็ไป ให้แฮชแท็ก assassin น่าจะเป็นสำนัก assassin มา ดูที่เราจะได้ลูกน้องคนใหม่เป็นตัวอะไร ไปลุยเลย โอเคเราเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราได้ลูกน้องใหม่มาแล้ว เอ๊ะมันให้ทำอะไรอีกหรือเปล่า โอเครับ quest โอ้
You should be proud.
นี่อะไรเนี่ย
None have ever succeeded in tracing these
ชูกุเหรอ เชรุคาวะ
deaths back to a humble sushi chef like me.
เป็นชาวญี่ปุ่นนี่ โอ้เจ๋งเลยอะ
I gather that you are the owner of this restaurant.
เป็นเชฟด้วย แล้วก็เป็น assassin ด้วยแน่เลย
Indeed.
Well,
ดูซิว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตอะไร ของมาใหม่ปะ
A criminal network has too much heat and has locked down.
ไหนดูของ ซิ ลูกน้องยังไม่มา เดี๋ยวต้องรอให้มันเข้าฐานก่อน โอเค ผมไปทำ quest รับลูกน้องมาใหม่ก็คือ minion พันใหม่ ก็คือไปจับในวิทยาศาสตร์นะ เพราะมันจะได้ของอะไรใหม่ๆในการอัปเกรดฐานบ้าง ผมก็เลยเลือกเป็นลูกน้องคนนี้ มาเดี๋ยวเราไปจับ ดึงข้อมูลกันว่าเราจะได้อะไรใหม่ๆบ้าง หลังจากเราดึง
Your criminal networks are idle.
ข้อมูลจากสมองมาได้แล้ว ก็ต้อง มาสร้างเครื่อง
Consider running some schemes.
training เป็น นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ ที่วางพอไหมเอ๊ะวางพอแฮะ งั้นวางสัก2เครื่อง โอเค เราก็เดี๋ยวเอาบอสมาเร่งในการฝึก มาเอาบอสมาฝึกตรงนี้จะได้ไวขึ้น ลูกน้องเรากำลังฝึกคำมาคำเมนอยู่เลยเนี่ยมือปืนทหารรับจ้าง แล้วก็คาราเต้คิด มาแล้วบอสเรามาแล้ว
All that I need to be here.
มันสามารถเร่งได้กดเร่งเลย เสร็จไวขึ้น
I see potential within you.
นี่ เดี๋ยวรอนักวิทยาศาสตร์มา เอาบอสมาเร่งตรงนี้
Very well.
จะได้ผ่าน quest ด้วย ไว
Let's have a talk. One final.
เอ้า เราไปเผลอกดยิงลูกน้อง ตายไปหนึ่งเลย มายังเนี่ย ไม่เห็นมีคนมาฝึก อ๋อ เราลืมกดสร้าง มา เลือก minion ก่อน เป็นนักวิทยาศาสตร์สัก
The heat at a criminal network has attracted the forces of justice.
4 คน 5 คน 5 คนแล้วกัน เพราะมันต้องใช้นักวิทยาศาสตร์ธรรมดา มาอัปเกรดด้วย หรือจะ6คน 6 7 เอา6คนแล้วกัน ประมาณนี้ มา คนมาฝึกละ เดี๋ยวเอาบอส เร่งเลยแล้วกัน
What next?
โอเควางไว้ตรงกลางหน่อย
Wunderbar! Didn't I promote you already?
เร่ง เรียบร้อยผ่าน quest ได้ minion นักวิทยาศาสตร์มาใหม่แล้ว
Biology.
โอเค
That's the science of sharks, right?
เราชอบฉลาม บอสเราชอบฉลาม ว่ะ
We study life. Like I said, sharks.
ใช่เราชอบฉลามอาจจะศึกษาฉลามให้ เอามาทำไมวะฉลาม โอเคเรามาดูของใหม่ดีกว่า เอ๊ะ นี่ไง ซูชิ ซูชิบาร์ น่าจะเป็นพอลูกน้องเรามาใหม่อีกคนหนึ่งที่เป็น คนทำซูชิ อย่างนี้ต้องรื้อเลยครับ ขายโต๊ะนี้ เราเปลี่ยนแล้ว มินเนี่ยนเราต้องไม่ธรรมดา กินซูชิไปเลยจ้า อันนี้ติดกำแพงฮะ ทุบหน่อย เราต้องให้ลูกน้องกินดีอยู่ดีนะครับ ยังไงล่ะ ติดพัดลมเหรอ ไม่เป็นไร วางเครื่องซูชิเลย ลูกน้องเราจะได้กินซูชิอร่อยๆโอเค กำแพงนี้แดง เดี๋ยวแก้หน่อย เอาใหม่ โอเค เรียบร้อย ลูกน้องเราจะได้กินซูชิแสนอร่อย ไป เคลียร์ของ ลุกลุกลุก ตรงนี้เรามี เป็นดินเนอร์ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น โต๊ะอาหารใหญ่ มันก็จะกินแล้วก็อิ่มไวขึ้น ได้อาหารเยอะขึ้น ผมก็ไปทำ quest จับมินเนี่ยนลูกน้องมาใหม่คนหนึ่งก็คือ
Training has stalled.
น่าจะเป็นนักพูดนะ ผมว่า แต่มันอยู่ในคาสิโน ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไร
Something is wrong with either the minions or the training room, boss.
มีการยกหูอาจจะไว้โทรคุยกับ ใครเหรอ โอเคเดี๋ยวเอาไปรีดข้อมูลจากมันหน่อย มาสอบสวนมันเลย ดูซิว่าจะได้พนักงานคนใหม่เป็นอะไร
Something is wrong with either the minions or the training room, boss.
ไปไปไป ไปที่โต๊ะบัดนี้ เราจะย้ายเตามาไว้ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้มันโล่ง ย้ายเครื่องห้องขังก่อน
An intruder has given us their secrets.
เพราะว่ามันไม่เห็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราไม่รู้ว่าใครขังหรือเปล่า เดี๋ยวย้ายไปไว้ข้างๆกัน มา อันนี้เราสอบสวนเรียบร้อยแล้ว เรามาดูสิ ว่าเรา minion หรือได้ของสร้างใหม่ training อะไรอะ
Training resumed.
training ไหนดูสิ
Power restored.
Spin Doctor เต็มด้วย วางตรงไหนดีแล้วเนี่ย ตรงห้องนี้ก็เต็ม สงสัยจะต้องวางตรงนี้ แล้วเราก็ย้ายห้องขังมาไว้ตรงแถบล่างแทน โอเค เมื่อเราสร้างห้องเรียบร้อยแล้วก็มา ฝึกมินเนี่ยนกันดีกว่า ได้กี่ตัวนะ เอาสัก2เหรอ มันมีเวทีเดียวก็เอาสัก2คนก็ได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปพูดบนเวทีหรือว่ายังไงนะ เดี๋ยวเรามาสร้างดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาบอสมาฝึกให้มันไวขึ้น
I'm thinking time is money.
มานี่ จะได้ผ่าน quest ได้ไว เหมือนกับผู้ประกาศข่าวเลยอะ เมื่อว่ะ เครื่องอะไรเนี่ย Spin Doctor พูดเก่งเหรอ ฝึกการพูดออกนอกทีวีเหรอ
Didn't I promote you already?
กดเลย โอเค เรียบร้อย
Task complete.
ได้มาแล้ว มินเนี่ยนตัวใหม่
Where do you want me to start?
มันใส่อะไรอะ Spin Doctor
Make me look like
น่าจะเป็นผู้ประกาศ
a person of the...
ข่าวแน่เลย
I'll find some hands for you to...
On second thought.
เท่าที่ผมสังเกตมันไม่ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีนะ จะเป็นพนักงานธรรมดาขึ้นไปร้องเพลงเวทีอยู่ แต่มันจะมาพูดคุยกับลูกค้า เหมือนแนวต้อนรับลูกค้าได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีสิ่งใหม่มาคือตู้สล็อตด้วย โอ้เดี๋ยวเราสร้างสล็อตไว้ตรงนี้ ว้าว จัดไปเลย2ตู้ ตรงนี้ตู้หนึ่งได้ไหมเกะกะ ไม่ได้ เอาแค่2ตู้ก่อน แล้วก็จะมีตู้ลงทะเบียน เอเจนต์ โต๊ะเอเจนต์ลงเอเจนต์นี่เอาไว้ทำอะไร ไหนวางไว้ทางเข้าดิ วางไว้ตรงนี้
Training resumed.
เอเจนต์มาก็ลงทะเบียนซะ แล้วก็ย้ายโต๊ะมาไว้งี้ โอเค ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นของตกแต่งใหม่ ก็คงไม่มีอะไรต้องตกแต่ง เพราะเรายังไม่ตกแต่งเท่าไหร่ ตอนนี้ผมได้สร้างเครื่องสล็อตมาแล้ว เป็นไงลูกค้าเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ไอ้เสาตรงนี้เกะกะ เอาออกได้ปะ มันขวางทางจัง อุ้ย คนค่อนข้างสนใจสล็อตมากกว่าโต๊ะโป๊กเกอร์ธรรมดานะ ดูดิ ส่วนนักพูดที่เราได้มาใหม่ก็จะเป็นแนว พูดคุยกับลูกค้าเพิ่มความเชื่อมั่น เป็นแผนกต้อนรับลูกค้าที่ดีมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นโต๊ะลงทะเบียนนะ นี่ ว้าว สล็อตเราได้เงินเยอะนะน่ะ ดูดิขึ้น 17 เลยอ่ะ โห โอเคนะครับ ของ part นี้ก็จบเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ